หนึ่งในวิธีการสื่อสารทางไกลในอดีต ที่นับได้ว่าเก่าแก่ที่สุด สามารถย้อนไปได้ถึงในยุคของชาวอียิปต์โบราณ เมื่อราว 5,000 ปีก่อน หรือ 3,000 ปีก่อนคริสตกาล โดยการใช้นกพิราบสื่อสารทางไกล และวิธีนี้ก็ใช้อยู่นานหลายพันปี นกพิราบที่ถูกนำมาใช้ในการส่งจดหมาย ส่วนใหญ่มักเป็นสายพันธุ์ Homing Pigeon เนื่องจากพวกมันมีนิสัยที่ชอบบินกลับบ้าน มีความอดทนสูง สายตาดี และมีความจำเป็นเลิศ สามารถบินได้ในระยะทางไกลๆ โดยไม่ต้องพักเหนื่อย ไม่ว่ามันจะถูกปล่อยไว้ใกล้หรือไกลแค่ไหน ก็สามารถกลับมายังรังของมันได้ เมื่อมีการเดินทาง คนก็มักนำนกพิราบ ที่เลี้ยงจากอีกที่ไปยังอีกที่ ใช้ส่งข่าวสารโดยติดไปกับขานก แล้วปล่อยให้นกบินกลับบ้านที่มันจากมา นอกจากนั้นก็มีการฝึกให้นกไปกลับ โดยการแยกรังและจุดรับอาหารไว้คนละที่ นกพิราบที่มีความจำดีก็สามารถจดจำที่อยู่เหล่านั้น และบินไปกลับระหว่างรังและแหล่งอาหารได้ และโดยปกติการส่งจดหมายผ่านนกพิราบมักจะไม่ส่งแบบหนึ่งฉบับต่อหนึ่งตัว เพราะมีโอกาสที่นกจะไปไม่ถึงจุดหมาย ทั้งจากฝีมือมนุษย์ และศัตรูทางธรรมชาติ ทำให้ส่วนมาก ผู้ส่งต้องส่งจดหมายเรื่องเดียวกันหลาย ๆ ฉบับ ไปกับนกพิราบทีละหลาย ๆ ตัว เพื่อให้มั่นใจว่าต้องมีนกพิราบตัวใดตัวหนึ่งนำจดหมายไปถึงมือผู้รับอย่างแน่นอน ซึ่งการใช้นกพิราบส่งสารนั้น สามารถย้อนกลับไปได้ถึงในสมัยของฟาโรห์ราเมเสสที่ 3 มีการบันทึกว่าใช้นกพิราบเพื่อการส่งจดหมาย แจ้งเตือนข่าวน้ำท่วมแก่เมืองต่างๆ ในเขตลุ่มแม่น้ำไนล์ของอาณาจักรอียิปต์ และนกพิราบก็ถูกใช้เรื่อยมา จนในสมัยของชาวกรีก ประมาณ 776 ปีก่อนคริสตกาล เป็นครั้งที่ชาวกรีกจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิก เพื่อสดุดีเทพเจ้า ได้ดึงดูดผู้คนจากนครรัฐต่างๆ ในจักรวรรดิและอาณานิคมแดนไกล ถึงสเปนและแอฟริกา มารวมกันที่ที่ราบโอลิมเปีย สถานที่จัดการแข่งขัน และชาวกรีกก็ได้ถ่ายทอดชื่อของผู้ชนะในกีฬาโอลิมปิกไปยังเมืองต่างๆ ด้วยการใช้นกพิราบ และในสมัยโรมัน ด้วยการบันทึกของพลีนีนักประวัติศาสตร์ ที่บันทึกไว้ว่าในปีที่ 43 ก่อนคริสตกาล เดซิมุส บรูตุส สลายการปิดล้อมเมืองมูทินา โดยมาร์กแอนโทนีได้สำเร็จ ก็เพราะมีการส่งจดหมายขอความช่วยเหลือไปยังกงสุลที่กรุงโรมด้วยนกพิราบ หลังจากนั้นการส่งจดหมายผ่านนกพิราบ ก็แพร่หลายมากขึ้นในตะวันออกกลางโดยชาวเปอร์เซีย โดยเฉพาะหลังการกำเนิดศาสนาอิสลาม เมื่อชาวอาหรับเข้ามามีบทบาทในการปกครองตะวันออกกลาง ก็ได้พัฒนาและขยายเส้นทางการสื่อสารด้วยนกพิราบไปทั่วจักรวรรดิ จนถึงในช่วงศตวรรษที่ 12 นครต่างๆในจักรวรรดิอิสลาม ต่างก็มีเครือข่ายนกพิราบสื่อสารที่ซับซ้อน และมีประสิทธิภาพสูงมาก โดยเฉพาะบริเวณซีเรีย และกรุงแบกแดดในอิรัก ชาวอาหรับขยายเครือข่ายการสื่อสารด้วยนกพิราบ ตั้งแต่หัวเมืองในตะวันออกกลาง ไปจนถึงคาบสมุทรไอบีเรีย ทางตะวันตกในทวีปยุโรป ซึ่งถือเป็นยุคเฟื่องฟูของนกพิราบสื่อสาร ก่อนที่จะเกิดสงครามครูเสด จากนั้นการฝึกนกพิราบเพื่อใช้ประโยชน์ ก็ได้รับการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถจัดตั้งเป็นกิจการ นกพิราบไปรษณีย์ ซึ่งเกิดขึ้นในประเทศกลุ่มทวีปยุโรป จนในปี 1800 ก็มีบริการนกพิราบสื่อสารโดยรัฐอย่างเป็นทางการทั่วประเทศฝรั่งเศส แต่ไม่นานหลังจากนั้น ประมาณช่วงทศวรรษที่ 1870 เนื่องจากรัฐบาลฝรั่งเศส มีการส่งเอกสารทางราชการจำนวนมาก ที่เกินครึ่งคือเอกสารลับ ทำให้จำเป็นต้องมีวิธีการที่มีคุณภาพมากกว่าการใช้นกพิราบ จึงเกิดธุรกิจไปรษณีย์ขึ้น พร้อมกับการว่าจ้างบุรุษไปรษณีย์จำนวนมาก การใช้นกพิราบส่งจดหมายในยุโรป จึงค่อยๆเสื่อมความนิยมลง แต่อย่างไรก็ตาม แม้ความนิยมจะลดลง แต่นกพิราบสื่อสารก็ยังมีบทบาทอย่างมาก ในสมัยสงครามโลก ทั้งสงครามโลกครั้งแรก และครั้งที่สอง ในปี 1939 ถึง 1945 ได้มีการทิ้งร่ม ส่งนกพิราบสื่อสารจำนวนเกือบ 17,000 ตัว ให้กับทหารหน่วยใต้ดิน ที่ต่อต้านการยึดครองของเยอรมัน ซึ่งมีนกจำนวนกว่า 2,000 ตัว ที่สามารถบินกลับออกมาได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้นกพิราบสื่อสารยังสามารถช่วยนักบินจำนวนมากให้รอดพ้นจากอันตราย โดยใช้นำข่าวสารหรือนำสัญญาณขอความช่วยเหลือมายังหน่วยกู้ภัย อย่างในกรณีที่เครื่องบินประสบอุบัติเหตุตกลงในท้องทะเล ทำให้ต่อมาในสมัยสงครามโลก รูปนกพิราบสีขาวจึงกลายเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ หมายถึงสันติสุขของมวลประชาชาติ นกพิราบสื่อสารในสมัยสงครามเปรียบได้กับวีรบุรุษที่เป็นตัวแทนในการช่วยเหลือทหารในยุคนั้น ซึ่งพิพิธภัณฑ์ในประเทศอังกฤษและสหรัฐอเมริกา ต่างก็มีรูปปั้นเพื่อเป็นอนุสรณ์รำลึกถึงความกล้าหาญของนกพิราบ ก่อนที่ในปัจจุบันสัญลักษณ์สากลของสันติภาพ จะกลายเป็นนกพิราบคาบกิ่งมะกอก ที่เป็นแบบนั้นเพราะชาวตะวันตกเชื่อกันว่า นกพิราบเป็นวิญญาณของพระผู้เป็นเจ้า ตัวแทนของความบริสุทธิ์ และยังเป็นสัญลักษณ์ของผู้ร้องสิทธิมนุษยชน รวมถึงการสื่อสารมวลชน ที่นกพิราบได้ส่งสารในสมัยสงครามด้วย แต่เมื่อเวลาผ่านไป นกพิราบก็ค่อยๆเสื่อมความนิยมลงอีกครั้ง หลังจากการเกิดของโทรเลข โทรศัพท์ และอินเทอร์เน็ต แต่ถึงนั้นเมื่อปี 1970 ก็มีข้อมูลหลุดออกมาว่า CIA หน่วยงานของสหรัฐอเมริกา ยังคงใช้นกพิราบสื่อสารสำหรับภารกิจลับทางราชการบางอย่างอยู่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆสนใจหัวข้อไหน สามารถไปศึกษาเพิ่มเติมได้ ในลิงก์ที่เราแปะไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับเราเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ